เอาเลย ตัดแล้ว
พูดเลยใช่ไหม
อืม
ก็ ของไว้
อยู่ตรงนี้
ก็สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Beyblade X Power วันนี้ผมก็จะดูแบบ IR เขินๆหน่อยนะ เพราะว่า ก็ได้ถ่ายเป็นวันแรกเนาะ ก็ไม่ได้มีอะไรมากหรอก เรามารีวิว Beyblade X กันเลยนั่นก็คือ Impact Drake นั่นเองนะ ก็เป็นเบลดที่ผมชอบมากเลยนะครับ ก็ ที่ชุดก็จะคล้ายๆ โคโมดรากูนนิดหนึ่งแล้วก็จะมีสีแดงชุด เข้ามานิดหนึ่งไม่เป็นไร มาแล้วก็จะมาดูตรงด้านข้างหลังนิดนึงนะก็จะบอก Attack นะครับ เป็นซึ่งโคโมดรากูน ไม่ใช่ดิ Impact Drake ตัวนี้ก็จะเป็น At Stamina นะครับ แล้วหลังนี้ก็สแกน Beyblade X มาดูด้านหลังกันดีกว่า ก็ผู้ใช้ก็คือริวกูเฮวุอันเนี้ยผมจำได้อยู่เมื่อ ผมจำภาคไม่ได้นะ ผมจำภาคไม่ได้ แต่จำตอนได้นะ ตอนที่มันตาดำอะจำได้แต่จำตอนภาคไม่ได้เนาะ โอเคเขาจะบอกเบลดกับบิดนะครับว่าเป็น Attack อะไรนะครับ มาดูตัวเบลดกันก่อนเลย เบลดเนี่ยก็จะเป็น Attack Stamina นะครับ ก็ Ratchet 960 ส่วนบิด Lolas เป็นสาย Stamina เราก็มาแกะกันเลย โอ้ยแน่นนี่นะ โอ้ทำไมแน่นจัง ฉีกเลย โอ้ยทำไม นี่นะ นี่ไง โอ้ โอ้ยทำไมร่วง แล้วก็ นี่กล่องก็จะวางไว้ตรงนี้นะ ซึ่งเรามารีวิวตัวเบลดกันเลย นี่ไงตัวเบลด อยู่ใต้อยู่บนนี้มั้ย โอเคอยู่บนนี้ มาเรามาแกะกันโอ้ นี่ก็ ง่ายเกิน มีช่องให้แกะเนาะ แต่ว่าก็จะยากนิดหนึ่งเนาะ โอ้ยแกะยากจัง โอเค ดึงลงมาเลย ติด เดี๋ยวนะ เดี๋ยวไปเอากรรไกร มาแล้วทุกคน โอ้ ก็เดี๋ยว เป็นเบที่ผมชอบมากเลยนะ ว้าว ชอบ โอ้อันนี้ออกมา เนาะ ที่ชุดโคตรสวย ดูดิ นี่เนาะ แกะตรงไหนวะ แกะตรงนี้ ก็รีวิวที่ชุดกันก่อนเนาะ แล้วค่อยรีวิวตัวเบรกกัน โอ้ตัวเบรกก็จะดู ผม ตัดมั่วเนาะไม่เคยตัดมาก่อน วางไว้ตรงนี้กันก่อนเนาะ ซึ่งนี่มาดูตัวชุดกันนะ ตัวชุดก็จะเป็นอย่างนี้เลย นี่เนาะ เดี๋ยวนะ อ๋อนี่ไงแกะได้แล้ว มาครับ เดี๋ยวมารีวิวที่ชุดกันก่อนเลยเนาะ เดี๋ยว มันมีที่ให้แกะด้วย อ๋อนี่ที่ให้แกะ ก็ โอ้ยเป็นไรเนาะแกะไม่ได้
โอเค
โอ้รอเดี๋ยวก่อน โอเคนี่ที่ชุด เนาะ พ่ออย่าเพิ่งแกะ เนาะนี่ที่ชุดก็จะ มันก็จะยาวเนาะน่าจะยาว <laughs> ยาวเท่ากันเลยโอ้ นี่เนาะตัวชุดก็จะเป็นอย่างนี้ไม่รู้นะก็เป็นเบลใช้เป็นเอ้ยไม่ใช่ดิเบลเหมือนของเดิมก็ผิดตลอดเลยอะไรวะเนี่ย มากับรีวิวที่ชุดเสร็จก็ไป เป็น เบลนั่นเองนะครับ แกะทุกส่วนทิ้งไปเลยไป โอ๊ยเหนียวจัง นี่นะตัวบลีเดี๋ยวจับก่อนเป็นยางหรือเปล่า ว้าวเป็นยางครับทุกคนน่าจะยางแรงเนาะ นี่นะตัวเบลดก็จะ ผมทดสอบยางดูแล้วนะก็คือเป็นยางจริงเนาะเพราะแบบมันดูนิ่มๆอ่ะเข้าใจไหม นี่นะ หลังเบลก็จะเป็นอย่างนี้โอเค เบลจบไป ต่อไปเป็น Ratchet นั่นเองนะครับ Ratchet นะ ใครจะเรียกอะไรก็ปล่อยไปนะครับแต่ส่วน ผมเรียก Ratchet อยู่แล้วก็ชื่อจริงชื่อว่า Ratchet อ่ะ โอ้ อะ ผมไปขูดไม้แต่แกะได้เฉย Ratchet ก็จะเป็น Ratchet 960นั่นเองนะคะ โอ้ยอันนี้มันดูเกะกะเนาะ อันเนี้ย นี่ Ratchet ก็จะเป็นอย่างนี้เลยนี่ Ratchet ก็จะเป็นอย่างนี้เนาะ นี่นะแล้วก็เอามาเป็นอย่างนี้ นี่ก็จะได้เป็นรวมกันร่างเป็น เบเบดกันแล้ว โอ้ทำไมมันดูแบบเหนียวๆจัง โอเคก็วางไว้ตรงนี้ต่อไปก็เป็น บิดนั่นเองนะคะ ซึ่งตรงนี้ก็ผมยังไม่ได้เอา ไปแข่งเลยเนาะ โอ้ยแกะยากจัง ตรงนี้แกะได้อะ อ้าวเฮ้ยตรงนี้แกะได้เฉย โอ้ อันนี้ไงบิดก็จะเป็นโลลัสนั่นเองนะครับซึ่งก็โลลัส นี่ก็จะ แปลกๆนิดหนึ่งนะฮะ ไม่เป็นไรหรอกถึงแม้ว่าตัวนี้มันจะผอมมากก็ไม่เป็นไรนะ ตามปกติของ บิดอะบิดมันเขาจะสร้างยังไงก็ตามใจเขา ก็ลงมาใส่กันอย่างนี้ก็จะได้ เป็น Impact Drake โอเคเดี๋ยวนะเดี๋ยวผมไปเอาสนามมาก่อนเพราะผมจะลองทดสอบให้ดู ไอ้พวกนี้ไม่เกี่ยวเนาะเดี๋ยวผมค่อยมารีวิวตอน โชว์เสร็จนะ คำที่เขาแนะนำมาให้
พอเสร็จเราก็กดจุดตรงกลางสีแดง
แล้วก็ตัดต่อโลโก้ แล้วก็มาให้พ่อตัดต่อใช่ไหม เดี๋ยวเอาไอ้นี่ออกก่อนวู้สนาม เดี๋ยวนะ สนามปลอมขอโทษด้วย ไม่มีตังค์ซื้อ จบ นี่นะ ก็จะเป็นอย่างนี้แล้วก็ชุด โอ้ทำไมชุดเบาจังโอเคเอาใหม่นะชุดเบาเกิน ที่ทุวันกูชุด มันอึดอัดไงเลยชุดยาก ไม่เห็นมัน extreme dash เลยหรือว่าผมไปชุดแรงกว่านี้อีก มา ชุด ไม่รู้นะว่าหมุนซ้ายหรือหมุนขวา ถ้าอยู่ศูนย์กลางแล้วใกล้หยุดหมุนเนี่ยมันก็จะแบบ มีโอกาสนิดหนึ่งเนาะ อิสระลูก ก็เห็นกันของ Impact Dread ไปแล้วนะ ต่อไปก็จะมีคู่แข่ง เข้า วิส รถของเพื่อนผมก็ขออภัยด้วยนะคะเป็นของปลอมอ่ะเฮือ มาเราก็จะ แข่งกันเลยระหว่างวิสาลอตกับ Impact Drake นะครับ ชุดโอ้โหวิสาลอตชุดแป๊บเดียวยืนนิ่งเลย Impact Drake โอ้ย Extreme Finish เลยครับ วิสาลอต โดน Impact Drake Extreme Finish ด้วยยางนะ อ้าว แค่ยางนิดๆหน่อยๆก็โดนแล้ว ขนาดมัน Extreme ได้เบาๆนะเดี๋ยว มา คู่ต่อไปก็จะเป็นคู่เดิมเนาะ ห่างจากกล้องหน่อยสิ นี่ โอ้ ที่ชุดนี้ดีอ่ะวิสาล็อตแบบไม่เคลื่อนที่ไปไหนเลยไม่เหมือนที่ชุดที่เขาใส่มาให้เป็นเบเบ ถ้าชุดไปผิดแนวก็จะทำให้ Impact Drake แพ้ไปหน่อยเนาะ ไม่ เนี่ยเห็นป่ะถ้าเราชุดเบา Impact Drake ก็จะมีหวังแพ้ได้ วิสาเราก็จะชนะหน่อยเนาะ เขาบอกว่าวิสาล้อเนี่ยเก่งเพราะว่าเบสมันใหญ่ไงแต่ว่า Impact มันเก่งกว่าเนี่ยเพราะมันมียาง ต้องชูดให้ตรงแนวเนาะที่มันให้ตรงขอบ Extreme Line ตรงนี้ นี่ นี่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  เนี่ยสาเหตุที่มันถ้ามันเนี่ยคือสาเหตุที่ถ้า Impact Drake ไม่ Extreme ได้ก็จะเป็นอย่างนี้ เชิด อุ้ย Extreme Finish เกือบ X แล้วเกือบ Extreme Finish เลยอ่ะ คู่นี้โคตรสูสี เอ้ย Impact Drake มา รอบสุดท้ายขอให้ Impact Drake ชนะเถอะ ผมจะชุดแรงๆแล้วนะที่ร่วงก็ช็อต โอ้ Impact Dead แพ้นะ ก็จะมีหลังไปนิดหนึ่งเนาะ มา ผมอยากให้ Impact Dead แข่งกับวิสัยรอดตัวที่เขาบอกว่าเก่งกันที่สุดเนาะ จนกว่ามันจะใช้ยาง ตีจน ออกสนามไม่ก็ เบิร์ดจนหลุด นี่ อุ้ย Extreme Dash ทีเดียววิสารถเอียงเลย แค่ Extreme Dash แบบตึ๊กแล้วก็ชนปุ๊บอย่างนี้เนาะ ก็แบบ Impact Dead ด้วย แต่ว่าผมว่าวิสาร้อนน่าจะแพ้นะ วิสาร้อนเอียงกว่า โอ้ แพ้ว่ะ ไม่เป็นไร รอบสุดท้ายไม่ใช่ จะเอา ผมจะไม่ยก ผมจะไม่มีรอบนะ ผมจะแข่งจนกว่า Impact Dead จะชนะ รอบครั้งเนี้ย Impact Dead น่าจะชนะ ก็เปิดมา โอเค สรุป Impact Dead หยอกเล่นหยอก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 ไม่มี ใครที่ติด Impact Dead อย่ามาแบรนด์ผมนะไม่งั้นผมเลิกทำช่องเลยนะฮิฮิ เปล่าเปล่าหยอกหยอกหยอกไม่มีอะไรทำช่องอยู่ โดนแบนก็ไม่เป็นไรโดนแบนก็ถือว่า What Impact Dead ใช้ยาง Impact Dead ใช้ยางโจมตีอย่างนั้นได้ด้วยเหรอ เพิ่งเคยรู้นะเนี่ย ชุดที่ชุดนี้มันก็ดีอย่างหนึ่งเนาะดูเลย Impact Dead ทรงตัวได้ดีมากที่ชุดเนี้ย ที่ชุดนี้ผมบอกเลยว่าเหมาะสำหรับเบเบด เจ้า Impact Dead มากเลยนะ โหโคตรดี ชุดแล้วแบบ ไม่มีแนวเอียงไปไหนด้วย โอ้ยทำไมวิสาล็อตวนวะ เนี่ยขนาดวิสาล็อตปลอมยังแบบ วิสาล็อตยังแบบ เรายังเล็งวิสาล็อตไปจุดศูนย์กลางไม่ดีเลยเนี่ย แค่ชูแบบแค่เราจะชูไปแนวไหน มันก็เป็นสาย Attack Type เหมือนเดิมอะ ทำไมมันหมุนแปลกๆผมว่ามันมีอะไรผิดปกติแล้วแหละ เดี๋ยว ขอตรวจสอบนะ ทุกคนช่วยดูให้หน่อย มันผิดปกติตรงไหนอะทุกคนช่วยดูให้หน่อยนะ ช่วยดูให้หน่อยและอย่าลืมคอมเมนต์อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกด้วยนะ อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกด้วยนะ อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกด้วย ประกอบใหม่ หรือว่าที่มันอึดอัดเกิน เว้ย ทำไมมีแค่รอบเดียวอ่ะที่ Impact Drake แพ้ วิสาล็อตนำแล้วเนี่ย อุ้ยคราวนี้ผมชูดเอาเรื่อง โอ้ โอ้โอ้โห โอ้โหโอ้โห อือคือแพ้ไปนะผมจะ ยังไม่เลิกล้ำจนกว่า Impact Drake จะชนะรอบ เพราะว่าถ้า Impact Drake ชนะรอบนี้นะ ก็จะให้เป็น5แต้มไปเลย Impact Drake ชนะ Extreme Dash แต่วิสาล็อตไม่เป็นไร วิสาล็อตก็ทนทาน โอ้โห วิสาล็อตทนทานจัด ผมต้องชูแบบแนวที่ผมชูตอนแรกและผมจำแนวชูได้ก็คือผมจะชูไปทางนี้ใช่ไหม ผมจะชูไปทางนี้ แล้วมันก็ เด้งแล้วมันก็ Extreme Dash เนาะนี่หนึ่ง ชุด ไม่ถึง What? โอ้ ว้าวว้าวว้าวสองหนึ่งได้เป็นสามโอ้ว้าวผมให้ห้า ก็คือ ผมรู้นะว่ามัน burst ยังไง มันงัดยังไง ก็คืออย่างนี้นะ มันใช้ยางตรงนี้เนาะงัด โอ้สีน่าจะไม่เคหรอกนะโอ้โอ้ เป็นยังไงกันบ้างครับของ Impact Drake ดูนะ บิด Ratchet แล้วก็ Blade ซึ่งผมบอกเลยว่า Ratchet 960 เนี่ย เป็น Ratchet อะไรที่แบบ น้องๆอยากได้เอามากเลยนะ อันเนี้ยผมพูดจริงนะ เป็นน้อง เป็นแบบไอ้ Ratchet ไอเนี่ย ไอ้ Blade เนี่ยเป็น Blade ที่ผมชอบมากที่สุด นะ ผมก็รอมาต้องนานอะถ้ามันยังไม่มาถึงผมก็จะดูคลิปเขารีวิว Impact Drake เนาะ เออ ไม่เป็นไร ส่วนสำหรับ Impact Drake 960 Low Rush นะครับ ไม่ได้มีอะไรมองเนาะ เนี่ยก็จะของจริงนะ แต่ว่าไอ้ตรงเนี้ยมันบังอยู่ จะคล้ายโคโมดากูนิดหนึ่งนะ แต่ว่าโคโมดากุลจะไม่มียางแดงนะ มันก็ไอ้หน้าบังหน้ามังกรตัวนี้มันก็จะหันไปทางนี้ด้วย มัน ซึ่งก็จะแตกต่างด้วยนะครับ แตกต่างกันทั้งหมดเลย แล้วที่แตกต่างมากที่สุดที่น้องๆสงสัยก็คือ แบบน้องๆไม่สงสัยกันหรอกน้องๆรู้กันแล้ว ก็ผมจะบอกน้องๆที่ไม่รู้นะ ก็แตกต่างที่ผม รู้มากอะ่ะ ก็คือ มันแตกต่างกันตรงไอพวกที่ผมบอกไปเนี่ย ไอตรงนี้ยาง แล้วก็ไอหน้ามังกรที่ หันไปตรงนี้ ที่มันต้องหันไปตรงนี้ของที่มันต้องเป็นโคโมดากุลใช่ไหมเนี่ย มันต้องหันไปทางนี้ถึงจะเป็นโคโมดากุลแต่ว่า มันแตกต่างกันตรงนี้นะ ไอพวกเนี้ยที่ผมเล่าไปเมื่อกี้มันไม่เกี่ยวเลย มันแตกต่างกันตรงที่โคโมดากุลจะ Extreme โคโมดากุลจะ Extreme Dash ไปทางซ้าย ซึ่งถ้าเราเห็นว่ามัน Extreme Dash ไปทางซ้ายก็แปลว่ามันเป็นเบหมุนซ้าย แต่ถ้าเราเห็นว่ามัน Extreme Dash ไปทางซ้ายก็แปลว่า มันเป็นเบเบดที่หมุน ขวาเหมือนแรนซอสหรือดาวเลเกอร์หรือดรอนมาสเตอร์หรือดันเวฟอะไรพวกนั้น นั่นเองเนาะก็คือทุกตัวเนี่ย จะหมุนขวากันหมด ยกเว้นแค่โคโมตรากูนั่นเองนะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ ปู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